ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ບ່າວສົມບັດ มา Update น้ำโขง ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นกันอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้ วันที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วครับพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้วสำหรับคนมีตังเงินเดือนนะครับท่านผู้ชมก็รอรับเงินเดือนนะครับท่านผู้ชม เอา Update น้ำโขงล่าสุดวันนี้มาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับพี่น้อง บ่าวสมบัติก็มาถ่ายหลายมุมหลาย ช่วงนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบรรยากาศริมฝั่งโขงณเมืองบึงกาฬว่าช่วงนี้น้ำโขงไม่ขึ้นไม่ลงครับท่านผู้ชมยังทรงตัวอยู่นะครับพี่น้อง ยังทรงตัวอยู่ ก็ถ้าได้ระดับนี้งานแข่งเรือก็โอ้สบายเลยครับท่านผู้ชม น้ำก็ยังคงจะทรงตัวแบบนี้ตลอดไปยังอีกหลายวันนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าทางเหนือก็ยังมีน้ำอยู่นะครับทางหนองคาย นะครับแล้วก็เลยไปถึง อะไรนะเขื่อนชัยบุรีนะครับก็ยังปล่อยน้ำกันเยอะอยู่นะครับ น้ำก็คงจะเห็นน้ำอย่างนี้ตลอดไปนะครับอีกหน่อยฝนก็ตกลงมาอีกก็คงจะยาวไปถึงเดือนกันยาเลยนะครับถ้าถึงเดือนกันยาก็ถึงช่วงระยะเวลาแข่งเรือกันพอดีถ้าได้แข่งเรือนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ น้ำโขงก็คือน้ำโขงครับท่านผู้ชมไหลเอ่ยเอ่ยอย่างเงี้ยนะครับไหลไม่ ได้เอาใจใครนะครับท่านผู้ชม น้ำโขงไหลเอื่อยสวยงามมากๆครับยาม นี้นะครับก็บ่ายสมบัติมา นี่ก็ บ่ายแล้วครับช่วงบ่ายๆ 3 บ่าย 4 โมงแล้วล่ะนะครับ บรรยากาศที่สวยงามมากๆริมฝั่งโขงนะครับพี่น้อง น้ำก็ยังทรงตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมน้ำทรงตัวอยู่นะครับ ปกติตรงนี้มันจะมีอยู่2เกาะนะครับที่ท่านผู้ชมที่โผล่ขึ้นมาถ้าไม่มีน้ำแต่ว่าวันนี้ อีกเกาะหนึ่งก็จมน้ำไปแล้วนะครับแล้วอีกเกาะอันนั้นเป็นเกาะใหญ่ก็เลยไม่จมไม่รู้จะจมไม่จมนะก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าจมเมื่อไหร่บ่าวสมบัติก็จะ Update มาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกรอบหนึ่งแต่ถ้ายัง คงอย่างนี้อยู่ก็คงจะเอาไว้แค่นี้สำหรับรายงานน้ำโขงนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเกาะนี้จมก็บ่าวสมบัติก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อนะครับ ได้ข่าวบอกว่าทางใต้นะครับนครพนม มุกดาหารนครพนมนี้น้ำเยอะนะครับน้ำโขงก็มัน มีทางใต้นี้ก็จะมี ที่ไหลลงเยอะนะครับจะมาจากเมืองเวียดนามก็มีนะครับเพราะนั้น เลยทางใต้เราลงไป ตั้งแต่ มุกดาหารไปนะครับถึงอุบลราชธานีนะครับน้ำเยอะฝั่งทางโน้นสำหรับน้ำโขงนะ มุกดาหาร นครพนมมุกดาหารไปนะครับก็น้ำจะเยอะกว่าฝั่งเรานะครับเพราะว่ามีน้ำอีกสายหนึ่งนะครับเขาจะมีน้ำอะไรนะน้ำเซน้ำอะไรที่ไหลมาจากเวียดนามโน้นนะครับมาไหลลงน้ำโขงก็เลยทำให้น้ำโขงเยอะนะครับ ที่พอได้เห็นนี่ก็ได้ข่าวว่าทางเมืองจีนนะครับก็ปล่อยน้ำ มาจะปล่อยมากปล่อยน้อยก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าได้ข่าวว่าเมืองจีนก็ปล่อยน้ำลงน้ำโขง ก็เลยให้น้ำโขงเรามีน้ำโขงแต่ปกติแล้วก็คงจะไม่มีนะครับส่วนใหญ่เขาจะผผันลงในน้ำแม่น้ำยางซีเจียงนะครับแต่ว่า แม่น้ำฝั่งแม่น้ำยางซีเจียงปีนี้น้ำท่วมเขาก็เลยผันลงน้ำโขง ก็เป็นส่วนใหญ่ก็เลย เราก็เลยพอมีน้ำมีอะไรพอได้เห็นนะครับพี่น้อง เอาภาพล่าสุดบรรยากาศล่าสุดมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับ ระดับน้ำที่ จังหวัดบึงกาฬยังทรงตัวนะครับไม่ขึ้นไม่ลงนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม